ปลูกแตงโมปลูกข้าวโพด นะครับผม เตรียมหน้าดินไว้สัก เอ่อสองสามวัน สองสามวันแล้วเราค่อยมาปั่น ปั่นแล้วก็ยกล่องนะ ปั่นแล้วยกล่อง ปลูกข้าวโพด ปลูกแตงโม ปลูก แตงจริงนะครับ ปลูกถั่ว ก็ค้าๆกันในภายในเนื้อที่หนึ่งไร่เนี่ยนะครับค้าๆกัน เตรียมหน้าดินให้สวยงามตากแห้งตากดินก่อน ปุ๋ยหว่านไปแล้วนะปุ๋ยเคมี เราก็ใช้ปุ๋ยสูตรอะปุ๋ยสูตร นะครับ ก็พอเบิกหน้าไปแล้วก็ไถกลับนะครับไถกลับ ไถกลับมาอีกหนึ่งรอบ แล้วทีนี้เราก็จะ ไถวนรอบเลยนะครับทีนี้วนรอบ สวยงามเข้าดี ครับ ก็สวยสวยสวยครับสวย รถไถมันใหญ่เนาะ รถไถคันใหญ่ อันนี้แรงนะครับห้าสิบแรง ดันต้นไม้ดันอะไรเนี่ย กระเด็นกระดอน กระเด้งกระดองเลยนะครับ เห็นสีก็รู้ว่ารถแรงไม่แรงนะครับ ปืด ใช้ผานยี่แปด ผานหก หน้ากว้างยี่แปดมั้ง แรงดีครับไถลึก ไถแรง ชนโพนนี่ก็กระเด้งกระดองเลยนะครับ ล้มต้นไม้ได้ทั้งต้นนะ ไถเสร็จปุ๋ยเราก็หว่านไปแล้วนะปุ๋ยหว่านไปแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็เตรียมหน้าดินเนาะไถกลบก่อนไถกบ ไถกบปุ๋ยแล้วก็มาปั่นมาปั่นแล้วก็มายกล่องอีกสามขั้นตอนนะ เหลืออีกสองขั้นตอนคือมาปั่นแล้วก็มายกล่อง ปลูกข้าวโพดปลูกแตงโมนะครับปลูก แตงจริง ถั่วถั่วปี ครับ ปลูกทุกอย่างครับที่กินได้เนาะ ดีกว่าปล่อยให้ทุ่งนามันว่างเปล่า มีหญ้าขึ้นเนาะ น้ำในบ่อเราก็มีครบ น้ำในบ่อก็มี สมบูรณ์ดีนะครับน้ำ น้ำล้นบ่ออยู่ น้ำขวบครับน้ำขวบเป็นสระของโครงการ สองพันห้าร้อย ของรัฐบาลสนับสนุนเนาะ ถือว่าดีครับ ทำให้เป็นที่ แหล่งน้ำสำหรับเพาะปลูกนะครับพืชพืชพืชไร่เนาะพืชสวนพืชไร่ของชาวบ้าน ก็สวยงามดีครับโอเคนะครับ รถใหญ่ไม่ต้องกลัวครับรถใหญ่ ดินก็ดินดี ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดติดตามกดหัวใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ